สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ป้อมมาแชร์เคสเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นพี่ก็ต้องไตเนาะ
ไต
ใช่ แต่วันนี้ปกติจะมาระยะที่ห้าวันนี้ขอเลื่อนขึ้นมาหน่อย จะได้ไม่ต้องไปถึงระยะที่ห้าขอเป็นระยะที่สามเนาะ
ค่ะ อ่าระยะที่สาม
ทีนี้คนนี้ที่มานี่คืออายุหกสิบเอ็ด
อื
อ่าตอนที่มาปรึกษาก็มาปรึกษาก่อนที่จะได้ทานชุดชุดเจลเนี่ยสองสองเดือน
ม ค่ะ
เขาก็ดูเรามาจาก YouTube นะคะ แล้วก็เอาไปปฏิบัติตัว
ค่ะ
นี้วันที่เขามาเนี่ย ตอนปรึกษาตอนแรก ค่า บี ยู เอ็น อยู่ที่แปด
อืม
แต่สาเหตุมันมีสาเหตุคือแปดมันต่ำเกินไปไงแต่มีสาเหตุก็เลยเอายกตัวนี้มาเป็น
มันต่ำเกินไป
case study เคสตัวอย่างว่าหลายคนพอรู้ว่าตัวเองไตเสื่อม ไม่กล้าทานอะไรเลยจิตตกไม่กล้าจะหยิบอะไรทาน จนน้ำหนักลดลงไปมาก
อืม อืม
แล้วแล้วเวลาที่เขาคุยกับพี่เนี่ยตอนนั้นตอนแรกไม่รู้ว่าเขามีเรื่องของภาวะเส้นเลือดตีบด้วย
อืม
คุยคุยไปแล้วเขาเหนื่อยเขาบอกเออคุณป้อมเดี๋ยวขอพักก่อนเหนื่อยเฮ้ยเราก็คิดว่า ตอนนั้นที่ที่เขาบอกน่ะคือเขายังไม่ได้เอาใบตรวจให้เราดูไง
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเหนื่อยตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเหนื่อยเป็นเพราะว่าค่าของเสียสูงหรือเปล่าเออเขาบอกว่าไตระยะสาม
เออ ค่ะ
อ้าวพอแนะนำให้ไปตรวจเขาก็ไม่กล้าตรวจเพราะว่า กลัวเจอ
อืม
อันนี้คือคือพี่ก็เลยบอกว่าก็ต้องตัดสินใจจะเจอตอนแรกหรือจะไปเจอตอนสุดท้ายผลมันต่างกัน
ใช่
การปฏิบัติตัวแล้วชีวิตที่เหลืออยู่การใช้ชีวิตที่เหลืออยู่มันต่างกัน
อืม
พี่ก็อธิบายไปให้เขาเห็นภาพตอนที่ไปตรวจตอนระยะสุดท้าย
ค่ะ
วันนั้นตอนที่พี่ไปตรวจพี่ต้องไปตรวจทุกเดือนนะแล้วพี่ก็ต้องไปฟอกครั้งนึงสี่ชั่วโมงนะ
อืม
แล้วพี่ก็จะกินอะไรไม่ได้เลยถ้าพี่ไปตรวจตอนนี้พี่ยังกินอะไรอร่อยได้
ใช่ อืม
อ่ะพอเขาไปตรวจมาค่ะปรากฏว่าค่า บี ยู เอ็น ต่ำ
ต่ำเกินเออ
แปด ก็ยังไงก็เลยบอกเขาว่าพี่กินได้ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
พี่ยังเป็นคนปกติกรณีที่อ่าเขาต้องควบคุมคือมันสูงเกินไปก็ถึงต้องควบคุม
ค่ะ
อันนี้คือพี่มันต่ำเกินไปแล้วร่างกายจะเอาอะไรไป ไปดูแลเซลล์ที่เหลืออยู่
ไปอ่าไปซ่อมเซลล์อืมเนาะ
ใช่ นี้เราเราจะไม่พูดถึงเรื่องเรื่องอ่าที่บอกให้เขา set zero ความความรู้ในอินเทอร์เน็ตที่เขาไปถาถมเอามา
ค่ะ
เออก็เอาตามความจริงเลยว่าพี่พี่ก็สอนให้เขาดูเรื่องของค่าพี่พยายามไปตรวจไปตรวจแล้วพี่ก็ดูว่าอันไหนมันมันต่ำกว่าเกณฑ์พี่ก็ทานเพื่อจะให้มันกลับมาอยู่ในเกณฑ์อันไหนมันสูงพี่ก็งดเพื่อจะให้มันกลับมาอยู่ในเกณฑ์
ค่ะ อืม
อ่าปรากฏว่าครั้งแรก อ่าก่อนก่อนที่เขาจะที่เขามาปรึกษาเราที่เขายังไม่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการอ่าใช้ตัวตัวสารอาหารใช่ไหม เขาไปตรวจมาก็คือห้า ห้า จี เอฟ อาร์ หกสิบอ่าห้าสิบหก
อ่าค่ะ
อ่าพอไปปฏิบัติตัวเองยังไม่ได้ยังไม่ได้บำรุงเนาะก็ปรากฏว่าปฏิบัติตัวยังไงไม่รู้ค่าไตลงมาเหลือห้าสิบเอ็ด
เออ
ก็ไม่รู้ไปปฏิบัติตัวยังไงแต่เขาก็ไม่ได้เล่าให้หมดเขาก็บอกว่าตกใจมาก
อืม
แต่ถามว่าห้าสิบกว่าเนี่ยสำหรับพี่เนาะพี่ถือว่าฟื้นฟูสบายมากถ้าวันนี้รู้ว่าจะกินอะไร แค่ไหนไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอันนี้สำคัญ
ไม่มากเกินไป ค่ะ
หลายคนกลัวคือไปไปเอาข้อมูลมันมากเกินไปแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราไหม บางคนอดจน จนทำให้เซลล์ที่ดีๆอ่ะมันมันไม่
มันมันมันเสื่อมไปด้วย
อืมใช
อืม่
ปรากฏว่าพอเขาได้ได้ตั้งหลักแล้วก็ปฏิบัติตัวให้ถูก
ค่ะ
อ่าก็ส่งผลมาในเดือนที่สองแล้วเขาก็ขอไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะเขาก็ขอทานเอาพอคุยกันแล้วปุ๊บพอเห็นผลตรวจก็รู้ว่ามีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดตีบ
ค่ะ
ที่คุยไปต้องพักไปอ่ะ
ค่ะ
เขาพี่ก็เลยเสริมแต่แรกก็จะเป็นอูมิสองซอง
สอง
พอมีปัญหาเรื่องของหัวใจเราเขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายพี่ก็เลยเสนอให้เขาลองทานอ่ะตัวฮาร์ทขึ้นไปอีกในเดือนแรก
อาร์ตอืม ค่ะ
อ่าก็ผลก็จะขึ้นมา ค่า บี ยู เอ็น กลับขึ้นมาสิบแปด
อืมน่าพอใจ
อันนี้คือกลับกลับไปกินได้ปกติเลยค่ะพี่ไม่ต้องอดอะไรแล้วกลับไปกินได้ปกติก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยใช่
ดีอยู่ในเกณฑ์อยู่ค่ะ
และที่สำคัญคือ ช่วงเวลาที่คุยเนี่ยคือเขาไม่ต้องขอพักเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือขอพักแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะเหมือนคนไปวิ่งมาแล้วมาคุยอ่ะ
อืม อืม
อ่า ค่าครีเอตินินก็เกินเกินนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกินมากคือหนึ่งจุดสี่เนาะ
ค่ะ ไม่เกินมาก หนึ่งจุดสี่ค่ะ
ก็ไม่ได้เกินมากแต่ว่าค่า จี เอฟ อาร์ ขึ้นจากห้าสิบเอ็ดมาเป็นห้าสิบสาม
อือหือ
อ่าแล้วในเดือนถัดไปก็ขึ้นมาเป็น ห้าสิบหกจุดแปด
ค่ะ
แล้ววันนี้เพิ่งจะเอ่อส่ง เอ่อวิดีโอจ็อกกิ้งมาให้ดู
ค่ะ
อ่านี่คือวิดีโอจ็อกกิ้ง
อ๋อมีมีแรงนะคะไม่เหนื่อยไปไปสามารถไปจ็อกกิ้งได้
ใช่นี่คือให้คือเขาไม่ได้จ็อกกิ้งมานานมากแล้วอาจจะให้ดูได้ไหมคะ
น้ำมันนะ โอเค แต่พี่ป้อมใส่เป็นโอเคได้ อ๋อโอเค
อืม
ได้
คืออันนี้อันนี้เขาเขาเขาอยู่คนเดียวนะไม่มีครอบครัว
จากที่ตอนแรกนี่คือคุยกับเราแค่คุยยังเหนื่อยเลย
คุยแค่คุยก็เนี่ยแล้วเขาก็อยู่คนเดียวแล้วแบบว่าเขาที่เขากลัวมากคือเขาบอกเขามีเงินแต่เขาไม่มีคนอยู่ด้วยเขามีคนดูแลถ้าวันหนึ่งเขาเขาไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้เงินอยู่แล้วเขาก็เลยขอเอาเงินที่เก็บไว้เนี่ยมาดูแลตัวเองแต่ที่สำคัญคือเขาไม่ได้ออกมาเดินแบบ
ไม่มีเออ
ได้ได้ยาวๆแบบเนี้ย
ค่ะ
เขารู้สึกว่าตอนนี้เขาเหมือนคนปกติ
ค่ะ
พี่พี่ก็เลยบอกเขาใช่พี่คือคนปกตินะเพราะมันแค่เสื่อมตามวัยแต่บางคนส่วนใหญ่คนบางคนอาจจะไม่รู้เข้าใจว่าการที่คุณหมอแจ้งว่าคุณไตเสื่อมเนี่ย คุณเป็นโรคร้ายหรือว่าคุณกำลังจะมีชีวิตอีกไม่ได้ไม่นานจริงๆแล้วแค่ระยะสามเนี่ยคุณใช้ชีวิตปกติเลย
อืม ใช่
เพียงแต่เราหาอาหารที่มันดีๆทานน่ะเนาะแล้วก็ทานให้พอดีไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเราจะทราบได้อย่างไรก็ดูจากใบตรวจของเราเนี่ยแหละวันนี้พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะบางคนแบบอดจนอดเพื่ออะไรเพราะว่าไม่รู้เลยมันมันต่ำมากอยู่แล้วอ่ะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์เลยเอามาเนาะเอามาแชร์
ค่ะ อื ม ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับเคสนี้
การเลือกตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากล มาเป็นตัวช่วยป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเจลพลัสอูมิ สารอาหารจากธรรมชาติ คุณภาพสูง สกัดมาจากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับ ฟูคอยแดนเป็นสารอาหารทางการแพทย์ที่มีผลทางการวิจัยมากกว่า หนึ่งพัน ฉบับ มีความปลอดภัยสูง ช่วยบำรุงตับไต และสุขภาพองค์รวมนะครับ มีผู้ใช้มากว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลกตลอด สิบ ปี มีผลลัพธ์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเจลพลัสซูมินะครับ ช่วยให้การทำงานของตับและไตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต้านการเกิดเนื้องอกและการเกิดเซลล์ร้ายต่างๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารต้านการอักเสบและลดการอักเสบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว จับกับโลหะหนัก เช่นสารตะกั่วและโลหะต่างๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวาน ต้านเกล็ดเลือดแข็งตัวและเกาะกันเป็นก้อนนะครับ เจล Plus เอช อาร์ ที ให้พลังงานหัวใจ รักษาสมดุลคอเลสเตอรอลเพื่อปกป้องหัวใจคุณ เจล Plus เอช อาร์ ที คือสารอาหารที่มีผลวิจัยทางการแพทย์สำหรับบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ประกอบด้วยสารอาหารสกัดจากธรรมชาติ เจ็ด ชนิดด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ทอรีน ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ ทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ และระบบประสาทเป็นปกติ สอง แอลคาร์นิทีน ช่วยเพิ่มพลังให้กับหัวใจ สาม โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยเรื่องความดันโลหิตสูง ต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจ สี่ โพลีโคซานอล ช่วยรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล ช่วยลดไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล ห้า Oyster Mushroom Powder ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยให้คอเลสเตอรอลเป็นปกติ หก Folic Acid เป็นสารจำเป็นในการสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้เม็ดเลือดขาวทำงานได้ดี ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรง เจ็ด เซเลเนียม ช่วยสร้างเอนไซม์ต้านอนุมูลอิสระให้กับหัวใจ มันคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus เอช อาร์ ที เจลบำบัดที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อปกป้องหัวใจของคุณ ช่วยให้พลังงานกล้ามเนื้อหัวใจ และรักษาสมดุลของคอเลสเตอรอล อย่าลืมนะครับ มันคอยดูแลและรักษาหัวใจด้วยเจล Plus เอช อาร์ ที